วิดีโอนี้นะคะก็จะมาสอนการจัดรูปแบบข้อความในโปรแกรม Microsoft Excel สองพันสิบ ค่ะ ซึ่งการจัดรูปแบบข้อความที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการใช้เครื่องมือริบบอนในกลุ่มหน้าแรกค่ะ นั่นก็คือเครื่องมือในแถบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคลิปบอร์ด อย่างเช่นการคัดลอกการวางข้อมูลนะคะ การ แบบอักษร การทำตัวเอียง การทำตัวหนา การเปลี่ยนฟอนต์นะคะ การจัดแนวนะคะ ตัวเลข ลักษณะ เซลล์ และก็การแก้ไขค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะจัดรูปแบบข้อความได้นั้นนะคะ เราต้องมาสังเกตแถบสถานะข้างล่างนี้ก่อนว่า ตอนนี้สถานะการทำงานของโปรแกรมเราอยู่ที่สถานะไหนนะคะ ถ้าเกิดมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นั้นนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสถานะป้อนค่าหรือว่าสถานะแก้ไขนะคะ สองสถานะนี้นะคะ การป้อนสถานะป้อนค่าแล้วก็สถานะแก้ไขนั้นนะคะ จะไม่สามารถจัดรูปแบบข้อความได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องออกจากสถานะนี้ก่อน ด้วยการกด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะสามารถ ใช้เครื่องมือแถบข้างบนนี้ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะแก้ไขนะคะ เราต้องเลือกข้อความในแต่ละช่องเซลล์ก่อนว่าเราต้องการจะแก้ไขข้อความที่ช่องเซลล์ไหนค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมายกตัวอย่างง่ายๆในการจัดรูปแบบข้อความนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจัดรูปแบบข้อความได้นั้น เราก็ต้องมีข้อความก่อนนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ข้อความขึ้นมานะคะ ตอนนี้ข้อความของเรานะคะ เกินไปที่เซลล์อื่น เราจึงต้องทำการปรับความกว้างของคอลัมน์ให้มีขนาดพอดีกับข้อความ โดยดับเบิลคลิกคอลัมน์หนึ่งครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้มาสังเกตดูที่สถานะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานะแก้ไข แล้วเราก็มาดูเครื่องมือที่แถบริบบอนกันนะคะ เมื่ออยู่ที่สถานะแก้ไข เราจะเลือกเครื่องมืออะไรไม่ได้เลยนะคะ ในแถบริบบอนหน้าแรกนี้นะคะ เราจึงต้องทำการออกจากสถานะแก้ไขนี้ก่อน นั่นก็คือการกด Enter หนึ่งครั้ง เพื่อทำให้เคอร์เซอร์หายไปค่ะ แล้วเราค่อยไปคลิกเลือกช่องเซลล์ที่มีข้อความของเราที่เราต้องการจะจัดรูปแบบข้อความนะคะ แล้วก็ให้ไปที่ริบบอนหน้าแรกค่ะ เรามาดูที่กลุ่มแบบอักษรกันก่อนนะคะ เริ่มจากการเปลี่ยนฟอนต์นะคะอลองเปลี่ยนฟอนต์ดู นะคะ การเปลี่ยนขนาดข้อความนะคะ การทำให้เป็นตัวหนาตัวเอียงนะคะ ขีดเส้นใต้หรือว่าเปลี่ยนสีข้อความนะคะ ต่อมาเราก็มาดูการจัดแนวนะคะ การจัดแนว การจัดแนวก็จะมีชิดบน กึ่งกลาง ชิดล่างนะคะ การจัดให้ชิดซ้าย จัดกึ่งกลางหรือว่าชิดขวานะคะะเราลองเลือกดูสักอันหนึ่ง นะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูการเปลี่ยนรูปแบบข้อความนะคะ โดยการจัดรูปแบบเซลล์นะคะ ก็คือให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็มาดูข้างล่างนี้นะคะ จะเจอคำว่าจัดรูปแบบเซลล์ให้คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นการจัดรูปแบบเซลล์ที่เป็นตัวเลขนะคะ ก็คือการทำตัวเลขนั้นให้เป็นเหมือนตัวอักษรทั่วไป หรือว่าการทำตัวเลขที่จะนำมาใช้ในการคำนวณ ทำตัวเลขให้เป็นสกุลเงิน การทำบัญชีนะคะ ทำตัวเลขให้เป็นวันที่นะคะ รวมถึงอื่นๆอีกมากมายนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นการจัดแนวนะคะ การจัดแนวข้อความนั้นนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเหมือนกับสิ่งที่อยู่ที่ริบบอนหน้าแรกในกลุ่มของการจัดแนวเลยค่ะ มาดูการควบคุมข้อความนะคะ จะใช้ในกรณีที่ว่า ช่องเซลล์ของเรามีข้อความที่ยาวมาก แต่เราไม่ต้องการที่จะขยายความกว้างของเซลล์นะคะ เราอาจจะมาใช้วิธีการตัดข้อความให้เป็นสองบรรทัด หรือว่าย่อให้พอดีกับช่องเซลล์นะคะ หรือว่าผสานเซลล์นะคะ การผสานเซลล์ก็คือการรวมสองเซลล์ขึ้นไปนะคะ ให้เป็นเซลล์เดียวกันนะคะ แล้วก็แบบอักษร แบบอักษรตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับ เครื่องมือที่อยู่ที่ริบบอนหน้าแรกเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากทำให้ข้อความของเรานั้นเอียงนะคะ เอียงขึ้นหรือว่าเอียงลงตามความต้องการของเรานั้น เราก็มาดูที่การวางแนวตรงนี้นะคะ ในส่วนขององศานี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกขนาดขององศาว่าเราต้องการจะให้ข้อความของเราเอียงกี่องศา สมมุติว่าอยากให้ข้อความของเราเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เราก็ ปรับ ปุ่มทิศทางตรงนี้นะคะ ลากตัวทิศทางตรงนี้แล้วก็กดตกลงได้เลยนะคะ หรือว่านะคะอยากให้ข้อความของเราเป็นแนวตั้งนะคะ เราก็ปรับเป็น เก้าสิบ องศาแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการปรับข้อความให้เอียงนะคะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการตีเส้นขอบนะคะ ทำไมเราถึงต้องตีเส้นขอบ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานใน Excel นั้นนะคะ ในโปรแกรมจะมีเส้นตารางให้เราเนาะ แต่เวลาที่เราปริ้นออกเป็นกระดาษนะคะ ถ้าเกิดเราไม่สร้างเส้นขอบมันก็จะเป็น เหมือนกระดาษเปล่าเลยค่ะ ไม่มีเส้นขอบ มีแค่ตัวอักษร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเส้นขอบที่เวลาเราปริ้นออกไป หรือว่าเพื่อความดูง่ายนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เราก็ต้องทำการตีเส้นขอบให้กับตารางงานของเรานะคะ วิธีการง่ายๆก็แค่ให้นักเรียนคลิกขวานะคะ แล้วมาที่จัดรูปแบบเซลล์นะคะ แล้วเลือกที่เส้นขอบตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนมาดูที่เส้นขอบตรงนี้ค่ะ จะให้เราเลือกว่าเราต้องการจะตีเส้นขอบส่วนไหน อย่างเช่นขอบซ้าย ขอบอ่าขอบขวานะคะ ขอขอบบนขอบล่างนะคะ เราก็มาตีเส้นขอบได้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนลักษณะของเส้น อย่างเช่นอยากให้เป็นเส้นประ เราก็มาเลือกตรงเส้นประนะคะ อยากให้เป็นสองเส้น เราก็มาเลือกตรงสองเส้น อยากให้เป็นเส้นหนา เราก็มาเลือกตรงเส้นหนา แล้วก็ คลิกตรงเส้นที่เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วกดตกลงได้เลยค่ะ แต่สมมุติว่าข้อมูลของเรามีเยอะนะคะ เราอยากจะใส่เส้นขอบให้มันเป็นเป็นตารางเยอะๆอ่ะลองสมมุติข้อมูลลง ดูนะคะ เอ บี ซี นี่นะคะ ถ้าเราอยากจะใส่เส้นขอบให้กับตารางของเราที่มีช่องเซลล์เยอะๆ เราก็ทำการคลุมดำนะคะ กดคลิกค้างไว้ แล้วก็คลุมดำเส้นตารางทั้งหมดที่เราต้องการจะใส่เส้นขอบ แล้วก็คลิกขวา เลือกที่จัดรูปแบบเซลล์นะคะ แล้วเราก็เลือกเส้นใส่ได้เลย เมื่อมีหลายเซลล์ขึ้นไปนะคะ มันก็จะมีเส้นที่ใช้ตัด อย่างเช่นเส้นตัดแนวตั้ง เส้นตัดแนวนอนเนาะ เราก็เลือกต้องการจะใส่ไหม หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วกดตกลง อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ก็ ให้มาที่ริบบอนหน้าแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นที่เป็น กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ที่เป็นสี่ช่องตรงนี้นะคะ แล้วเลือกดู ก็จะมีลักษณะเส้นขอบให้เราหลายแบบมากเลยนะคะ อยากได้เส้นแบบไหน แต่ถ้าเกิดต้องการจะเอาเส้นขอบออกก็ไปที่ ไม่มีขอบนะคะ กดคลิกได้เลย เส้นขอบของเราก็จะหายไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูวิธีการผสานเซลล์นะคะ ตั้งแต่ที่บอกไปครั้งแรกนะคะ ว่าผสานเซลล์คืออะไร การผสานเซลล์ก็คือการทำให้เซลล์ตั้งแต่สองเซลล์ขึ้นไป รวมเป็นเซลล์เดียวกันนะคะ วิธีการผสานเซลล์ก็คือให้เราคลุมดำช่องเซลล์ที่เราต้องการจะผสานนะคะ แล้วมาที่ริบบอนหน้าแรก ริบบอนหน้าแรกตรงนี้นะคะ เลือกที่คำว่าผสานและจัดกึ่งกลางนะคะ กดคลิกไปเลยหนึ่งครั้ง ตอนนี้ช่องเซลล์สองช่องกลายเป็นช่องเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เฉพาะส่วนที่เราเลือกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะใส่สีพื้นหลังช่องเซลล์นะคะ ก็ให้เรามาที่ริบบอนหน้าแรกเหมือนเดิม แล้วมาเลือกที่ถังสี ถังสีตรงนี้นะคะ จะเป็นการเทสีพื้นหลังส่วนตัวอักษร A แล้วมีสีขีดข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษรอลองเลือกสีดูนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเทสีพื้นหลังให้กับช่องเซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการจัดรูปแบบตัวเลขนั้นนะคะ ก็ให้เราลองสมมุติตัวเลขไปก่อน นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะป้อนค่าอยู่ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่งในแถบริบบอนได้ เราต้องทำการกด Enter หนึ่งครั้ง หรือว่าไปคลิกพื้นที่เซลล์ไหนก็ได้นะคะ เพื่อให้ออกจากสถานะป้อนค่าก่อน คลิกเพียงหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมาดูที่ริบบอนหน้าแรกนะคะ ริบบอนหน้าแรก ในส่วนของกลุ่มตัวเลข ลองคลิกสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ดูนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบตัวเลขว่าเราต้องการจะทำให้ตัวเลขที่เราพิมพ์นั้นเป็นอะไร เป็นรูปแบบทั่วไปนะคะ หรือว่าตัวเลขสกุลเงินบัญชีหรือว่าวันที่ มีต่างๆมากมายเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากใส่คอมมาหรือว่าเครื่องหมายจุลภาค นักเรียนก็มาดูที่จุลภาค ก็จะเป็นการแบ่งหน่วยย่อยของตัวเลขนะคะ ตอนนี้ตัวเลขของเรามีจุดทศนิยมอยู่ ถ้าเกิดอยากให้จุดทศนิยมหาย ก็มาเลือกลูกศรตรงนี้ นะคะ มาเลือก ไอคอนตรงนี้นะคะ ลดตำแหน่งทศนิยม กดคลิกเลย แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มทศนิยม ก็ กดคลิก ตรงนี้นะคะ เพิ่มทศนิยม นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับการจัดรูปแบบข้อความนะคะ โดยใช้ คำสั่งที่แถบริบบอนหน้าแรกนะคะ